สวัสดีแฟนกีฬาฟุตบอลทุกท่านครับพบกับ Football Life ที เอช ครับทัศนบันบานด้านกีฬาฟุตบอลกับพ่ออุ้มแอดมินเจ้าของช่องเหมือนเช่นเคยนะครับคลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับ เรื่องของบทสัมภาษณ์นะครับมีนักข่าวไปถามนักเตะชื่อดังคนหนึ่งนะครับแต่ว่า ไม่ใช่นักเตะของลิเวอร์พูลทีมเชียร์ของผมนะครับเป็นนักเตะตัว key man คนสำคัญของ เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับนั่นก็คือเควิน เดอบรอยน์นะครับหรือเควิน เดอบรูนนะครับแล้วแต่จะออกเสียงเลยกันนะผมเรียกเควิน เดอบรอยน์นะครับ เมื่อวานนี้นะครับมีนักข่าวไปสัมภาษณ์ทางด้านของเควิน เดอบรอยน์ว่า เกี่ยวกับเรื่องของอนาคต ว่าจะยังเล่นอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไหมนะครับหรือมีความคิดที่จะย้ายออกจากรังเอติฮัดสเตเดียมหรือเปล่านะครับ เควิน เดอบรอยน์ตอบเอาไว้น่าสนใจทีเดียวครับและผมเชื่อว่าคำตอบของเควิน เดอบรอยน์เนี่ยมันสะเทือนไปถึงเป๊ป กวาร์ดิโอลาด้วยนะครับ รวมถึงแฟนของเรือใบสีฟ้าด้วย เควิน เดอบรอยน์ตอบในทำนองว่า นะครับ ผมสรุปนะผมอาจจะไม่ได้แปลแบบเป๊ะๆนะครับผมสรุปใจความของเควิน เดอบรอยน์ก็คือ เขาพูดในทำนองว่า เกี่ยวกับโทษแบนของแมนซิตี้เนี่ยนะครับมันจะเป็นตัวตัดสินว่าอนาคตของเขาในรังเอติฮัดสเตเดียม จะยังอยู่ต่อไปอีกหรือเปล่านะครับเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันใช่ไหมครับว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยโดนลงโทษ จากทางสหพันธ์ฟุตบอล ยุโรปหรือยูฟ่า แบนสองปีจากการแข่งขันฟุตบอลสโมสรยุโรป แต่ทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ยื่นอุทธรณ์ไปที่ศาลอนุญาโตตุลาการกีฬา แล้วก็ทางด้านศาลอนุญาโตตุลาการกีฬาเนี่ยได้รับเรื่องเอาไว้แล้ว เพราะนั้นทำให้ โทษแบนของแมนซิตี้เนี่ยนะครับในฤดูกาลหน้ามันจะยัง ไม่ถูกบังคับใช้ก็คือรอกระบวนการตรวจสอบ ในขั้นตอนของการอุทธรณ์จากศาลศาลกีฬาโลกก่อนนะครับ เอ่อถ้าเป็นแบบนี้ ในคำตอบของเควิน เดอบรอยน์ที่ตอบนักข่าวเนี่ยก็เท่ากับว่าเควิน เดอบรอยน์เอง มีโอกาสที่จะยังอยู่แมนซิตี้ต่อครับ แต่ถ้าเกิดบังเอิญว่านะครับ โทษแบนของแมนซิตี้เนี่ย อนุญาโตตุลาการพิจารณาแล้ว แล้วจะยังคง ยืนนะครับเรียกว่ายืนตามที่สหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือยูฟ่าลงดาบแมนซิตี้ก็นั่นเท่ากับว่า โทษแบนของแมนซิตี้มันก็จะถูกลงโทษเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ฤดูกาลที่จะถึงนี้ สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด มันอาจจะเป็นฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง กับฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง และ สองพันยี่สิบสาม ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ หลังจากจบฤดูกาลหน้า มีโอกาสที่เควิน เดอร์บรอยน์จะย้ายออกจากเอติฮัดสเตเดียมนะครับแต่ถ้าเกิดว่า ฤดูกาลนี้ในช่วงกระบวนการพิจารณาของศาลกีฬาโลก พิจารณาตรวจสอบแล้วว่าความผิดของแมนซิตี้ในเรื่องของการปรับแต่ง บัญชงบัญชีและรับรายจ่ายของสโมสรเนี่ยตามที่ยูฟ่าได้ฟันฟันดาบตรงไปเนี่ยนะครับ ศาลกีฬาโลกพิจารณาแล้วว่ามันไม่มีมูลความจริงนะครับ แมนซิตี้เขามีหลักฐานที่น่าเชื่อถือได้แล้วก็ทีมของเขาบริสุทธิ์นั่นเท่ากับว่า เควิน เดอร์บรอยน์จะยังอยู่กับแมนซิตี้ต่อเพราะว่า โทษแบนสองปีไม่เกิดขึ้นเพราะว่าแมนเอ่อเพราะว่าถามว่าทำไมผมถึงสรุปแบบนี้เพราะว่าตอนท้ายของบทสัมภาษณ์ของเควิน เดอร์บรอยน์เนี่ยเขา พูดไม่ยาวแต่มันได้ใจความว่าการไม่ได้ลงเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นระยะเวลานานถึงสองปีเนี่ย มันเป็นอะไรที่แย่ แต่ถ้าหากว่าแค่ปีเดียวเนี่ยโอเคพอรับได้ นะครับเควิน เดอร์บรอยน์พูดแบบนี้ สั้นๆง่ายๆครับถ้าแมนซิตี้ ไม่โดนลงโทษอนาคตของเควิน เดอร์บรอยน์น่าจะยังอยู่กับซิตี้อีกอย่างน้อยก็ สามสี่ ปีนะครับถ้ายังมีถ้ายังทีมยังประสบความสำเร็จอยู่แบบนี้นะแล้วก็ไม่มีปัญหาอื่นใดๆเกิดขึ้นในทีมก็ผมเชื่อว่าเควิน เดอร์บรอยน์จะยังอยู่กับซิตี้อีกอย่างน้อย สามสี่ ปี ส่วนถ้าเกิดกรณีว่า ศาลกีฬาโลกฟันธงยืนตามสหพันธ์ฟุตบอลยุโรป ฟันเปรี้ยงลงมาว่าซิตี้จะถูกแบนจากรายการสโมสรยุโรปเป็นเวลาสองปี ตลาดนักเตะกระหน่ำแน่นอนครับนะ แต่แฟนลิเวอร์พูลไม่ต้องไปสนใจผมพูดไว้ตรงนี้เลยว่าเควิน เดอร์บรอยน์โอกาสที่จะมาอยู่กับลิเวอร์พูล ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับถ้าออกจากเอติฮัดแล้วจุดหมายปลายทางของเควิน เดอร์บรอยน์คงไม่ใช่ทีมในอังกฤษครับนะ บาร์เซโลนา เรอัลมาดริด ไบเยิร์นมิวนิกหรือแม้กระทั่งยูเวนตุส ผมฟันธงไว้สี่ทีมนี้คือ สโมสรข้างหน้าของเควิน เดอร์บรอยน์ถ้าหากว่าย้ายออกในช่วงที่ อายุหรือว่าอายุการใช้งานในในอาชีพค้าแข้งของเขาเนี่ยยังโดดเด่นอยู่นะครับไม่ใช่ย้ายออกแบบสามสิบบวกนะนะโอเคฝากไว้แต่เพียงแค่นี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม Football Life ที เอช มาด้วยดีโดยตลอดตอนนี้ ทิ้งท้ายนิดหนึ่งนะครับท่านสามารถสมัครเป็นสมาชิก แบบรายเดือนของทางช่อง Football Life ที เอช ได้แล้วนะครับโดยที่ดูที่ปุ่มด้านล่างนะครับต่อจากคำว่ากดติดตามมันจะมีคำว่าสมัครตัวสีน้ำเงินอยู่คลิกเข้าไปครับไปดูว่า แบบรายเดือนแต่ละขั้นแต่ละตอนนะครับมีความพิเศษสิทธิพิเศษอะไรยังไงหรือว่าสงสัยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์สอบถามเข้ามาขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งแล้วพบกันโอกาสหน้าสวัสดีครับ